สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับเฮียอีกแล้วครับวันนี้นะเฮียจะมาหากำไรกับบาคาร่าออนไลน์ครับมาเล่นบาคาร่าออนไลน์ท่านดูกันนะวิธีการแทงบาคาร่าออนไลน์เลยครับท่านควรเล่นยังไงครับให้ได้กำไรเยอะทุกวันครับท่านนะให้ได้ออกไปถอนทุกวันเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้ครับท่านนะเฮียมาหากำไรกับค่ายเซ็กซี่บาคาร่าครับมาเล่นตามสูตรให้ท่านดูสักหกไม้ฮะหกไม้ครับท่านนะมาและสองร้อยเล่นตามสูตรของเฮียครับวันนี้เอามาเล่นให้ดูว่าสำหรับคนทุนน้อยครับท่านก็สามารถบวกได้ฮะไม่จำเป็นเลยครับท่านที่จะต้องมีทุนเยอะเหมือนคนอื่นเขาว่าไม่จำเป็นนะมีทุนหลักร้อยฮะบวกหลักพันได้ฮะสำหรับสูตรของเฮียครับเดี๋ยวตรงนี้ครับท่านนะเฮียขอทำการเลือกห้องสักครู่มาครับท่านนะเดี๋ยวเรามาเล่นโต๊ะที่สามเลยครับมาตอนนี้ banker มายี่สิบเก้าไม้ฮะ player มายี่สิบเอ็ดไม้ฮะเสมอกันไปแค่สี่ไม้ฮะมาดูว่าสลับเปิดได้ของเฮียครับสูตรได้ฮะวางไว้ที่ทางฝั่งไหนฮะนี้หกไม้ครับไม้ละสองร้อยฮะเล่นในท่านดูว่ามาดูไม้นี้กันก่อนฮะจะได้ไปทางฝั่งไหน player หรือว่า banker ครับมาครับท่านนะมาดูไพ่ใบที่สามกันโตครับสลับไม้นี้ฮะได้ไปทาง banker ครับ banker สองใบหกแต้มไปฮะ player ครับสามใบแค่สองแต้มครับมาท่านนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับมามาดูว่าหกไม้ครับเล่นตามสูตรของเฮียครับเฮียจะสามารถบวกได้กี่ไม้ฮะสลับตัวที่สามมาตอนนี้ banker มาค่อนข้างเยอะเลยครับ banker มาสามสิบไม้เลยครับ player มาแค่ยี่สิบเอ็ดไม้ฮะมาดูสลับเปิดได้ของเฮียครับสูตรได้วางที่ทางฝั่งไหนฮะเดี๋ยวเราสูตรของเฮียคำนวณสักครู่ครับท่านฮะมาครับท่านนะสลับเปิดได้ของเฮียครับสูตรได้วางกันที่ player ฮะเราจัดกันเลยครับมาที่ player สองร้อยบาทฮะมาดูสลับเปิดได้ของเฮียครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ฮะมาดูครับหกไม้จะบวกได้กี่ไม้ฮะสำหรับท่านไหนครับที่ยังไม่มีสูตรทำเงินนะสนใจสูตรทำเงินของเฮียครับสนใจกลุ่มน้ำเล่นของเฮียครับท่าน แอดมาได้ครับที่เอสสูตรบาค่าครับหรือกดมาได้ครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียครับเพียงแค่ท่านแอดตอนนี้ท่านก็รับสูตรดีๆครับพร้อมกลุ่มน้ำเล่นนะไปใช้ไปต่อยอดกันได้เลยครับหมาสลับเปิดได้ถือว่าไปได้สวยก่อนครับมาสี่ร้อยบาทดับเบิลเข้าเป่ามาเฮียบอกเลยครับท่านนะในกลุ่มน้ำเล่นของเฮียครับบวกกันสนั่นทุกวันนะสลับเปิดได้กำไรเฮียมาเลยครับสองร้อยบาทนะถือว่าไปได้สวยครับมาครับท่านนะเรามาลุ้นกันต่อครับมาอีกห้าเปิดสุดท้ายมาดูว่าเฮียจะสามารถบวกได้อีกกี่เปิดนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอสูตรของเฮียคำนวณสักครู่สลับเปิดที่สองนะรอสูตรของเฮียคำนวณสักครู่ครับท่านนะมาครับท่านนะสลับเปิดที่สองของเฮียครับสูตรได้สลับไปที่ banker บ้างฮะเราสลับไปเลยครับที่ banker ฮะสองร้อยบาทนะเล่นไม้ละสองร้อยท่านก็สามารถทำกำไรหลักพันได้ทุกวันนะมาดูสลับเปิดที่สองของเฮียมาเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่มาดูไพ่ใบแรกเลยครับมามาดูไพ่ใบแรกกี่แต้มครับสามแต้มใบที่สองก็หกมาหน่อยฮะ Player แค่สี่แต้มมาดูของเฮียครับกี่แต้มของเฮียแค่สามแต้มครับ Player กี่แต้มฮะมาดูว่าเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่สามใบสามแต้มก็บวกเป็นที่เรียบร้อยสามใบหกแต้มมาสามร้อยเก้าสิบบาทรับเงินเข้าเป่าวะเฮียเล่นมาสองไม้กำไรเฮียมาเลยครับสี่ร้อยบาทนะดีไม่ดีฮะวันนี้ให้ท่านดูกันเองเลยฮะมาครับท่านนะเรามาลุ้นกันต่อครับมาอีกสักสี่เปิดนะสี่เปิดสุดท้ายเฮียจะบวกได้อีกกี่เปิดนะเดี๋ยวเราสูตรของเฮียคำนวณสักครู่ฮะเล่นตามสูตรนะยังไงก็ออกไปถอนได้ทุกวันนะยังไงก็ได้กำไรเยอะทุกวันครับมาครับท่านนะเรามาลุ้นกันต่อครับมามาลุ้นกันต่อฮะมาครับท่านนะสลับเปิดที่สามของเฮียครับสูตรได้สลับไปที่ Player บ้างฮะมาดูสลับเปิดที่สามของเฮียครับเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่ฮะมาน้องมวยทาง Player ฮะปอกเก้านะครับมาแต้มสูงสูงมาหน่อยฮะได้หรือไม่ครับมาดูไพ่ใบแรกกันเลยครับมาหกไม้ครับวันนี้เอามาเล่นให้ท่านดูเลยฮะดีไม่ดีฮะให้ท่านดูกันเองเลยฮะมาดูไพ่ใบแรกสี่แต้มมาก่อนนะใบที่สองขอห้ามาหน่อยฮะได้หรือไม่ครับไม่ได้ฮะน่าเสียดายมากครับมาไม่เป็นไรมาลุ้นไพ่ใบที่สามต่อครับจะบวกได้หรือไม่ฮะมาสามใบสี่แต้มมาดูของ Banker ฮะเสมอกันไปครับท่านนะสามใบสี่แต้มทั้งคู่ฮะสามไม้ครับบวกมาสองไม้ฮะเสมอไปหนึ่งฮะตอนนี้ครับยังไม่มีเสียสำหรับสูตรของเฮียครับมาครับท่านนะเรามาลุ้นกันต่อครับมาอีกสักสามเปิดสามเปิดสุดท้ายฮะมาดูว่าจะได้กำไรอีกเท่าไหร่ฮะไม้ละสองร้อยฮะเฮียบอกเลยว่าท่านก็สามารถทำกำไรได้ครับมาครับท่านนะสลับเปิดที่สี่ของเฮียครับเราสูตรของเฮียคำนวณสักครู่ฮะมาครับท่านนะสลับเปิดที่สี่ของเฮียครับสูตรได้สลับไปที่ Banker บ้างฮะเราสลับไปเลยครับมาที่ Banker ฮะสองร้อยบาทฮะมาดูสลับเปิดที่สี่ของเฮียครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่ฮะมาน้องมวยสลับเปิดที่สี่ทาง Banker ฮะมาขอบวกมาก่อนฮะขอกำไรมาก่อนฮะสองร้อยบาทนะจะได้หรือไม่ครับมาดูไพ่ใบแรกฮะ Banker ป๊อกหรือไม่ครับมาดูสี่แต้มมาใบที่สองขอห้ามาหน่อยฮะได้หรือไม่ครับมาดูกันนะ Player เก้าแต้มเลยครับมาดูของเฮียครับน่าเสียดายมากครับของเฮียสองใบแค่แปดแต้มมาน้อยกว่า Player แค่แต้มเดียวครับไม่เป็นไรครับท่านนะไม่เป็นไรฮะสี่ไม้ครับเราบวกมาสองไม้ฮะเสมอไปหนึ่งฮะเสียไปหนึ่งไม้ฮะมาลุ้นกันต่อครับมาอีกสองเปิดสุดท้ายฮะจะได้กำไรอีกหรือไม่ครับมาเดี๋ยวขอ top หน่อยฮะสลับเปิดที่ยาขอ top ทุนหน่อยฮะมาดูสลับเปิดที่ยาของเฮียมาเฮียจะสามารถทำกำไรได้หรือไม่ฮะมาครับถ้าสลับเปิดที่ยาของเฮียครับสูตรก็ยังคงให้ซ้ำไปที่ Banker หรือว่าทางฝั่งแดงฮะเรา top ไปเลยครับมาที่ Banker สี่ร้อยบาทนะมาดูครับสลับเปิดที่ยาของเฮียมาเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่ฮะเล่นตามสูตรนะยังไงก็ได้กำไรฮะมาดูครับสลับเปิดที่ยามามาฮะน้องมวยฮะทาง Banker ครับขอป๊อกว่านะครับได้หรือไม่มาดูไพ่ใบแรกครับหกแต้มนะครับมามาดูไพ่ใบที่สองตัวเลยครับกี่แต้มฮะจะบวกได้หรือไม่ Player ขอตัวใหญ่ไปตัวนึงฮะได้หรือไม่มาดูฮะก็บวกกันเป็นที่เรียบร้อยฮะเจ็ดร้อยแปดสิบบาทรับเงินค่าเปล่าว่าดีไม่ดีท่านดูกันเองเลยฮะสลับสูตรของเฮียครับเฮียบอกเลยว่าเล่นตามสูตรยังไงก็ได้กำไรฮะวันนี้ขอกำไร หนึ่งพัน บาทฮะมาดูว่าเฮียจะสามารถทำกำไรได้หรือไม่ฮะห้องที่โต๊ะที่สามก็สับไพ่ไว้เลยครับวันนี้ขอเล่นให้ดูแค่ห้าไม้ก่อนฮะไว้มาเจอคลิปต่อไปครับท่านวันนี้ห้าไม้ครับเฮียบวกมาสามไม้ฮะเสมอไปหนึ่งฮะเสียไปแค่หนึ่งไม้ฮะกำไรเฮียวันนี้หกร้อยกว่าฮะดีไม่ดีท่านดูกันเองเนี่ย สำหรับท่านไหนครับที่สนใจสูตรของเฮียครับสนใจกลุ่มน้ำเล่นของเฮียครับท่าน แอดมาได้เลยครับที่ แอด สูตรบาคาร่านะครับหรือว่ากดมาได้เลยครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียครับเพียงแค่ท่าน แอดมาตอนนี้ท่านก็รับสูตรดีๆครับพร้อมกลุ่มน้ำเล่นนะไปใช้ไปต่อยอดหากำไรกันได้เลยครับสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวออกไปถอนก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe เฮียนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของเฮียนะไว้มาเจอใหม่คลิปต่อไปครับท่านนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ